สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับร้านจักรยานคลองสี่นะคะ วันนี้จะมาแนะนำจักรยานเสือภูเขาล้อ 29 นิ้วค่ะ เป็นรุ่น Trinx เป็นยี่ห้อ Trinx นะคะ รุ่น M1000Pro ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นล้อ 29 นิ้วค่ะ 30 Speed นะคะ จานหน้า 3 จานหลัง 10 ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นไซส์ 15 นิ้วนะคะ มองจากทางด้านนี้จะเห็นชัดค่ะ เป็นไซส์ 15 นิ้วเฟรมอลูมิเนียมค่ะ ในส่วนของดิสนะคะจะเป็น Disc Brake น้ำมันค่ะ ให้มาเป็นของ X-Spark นะคะ ตัวโช้คปรับล็อคได้ค่ะ จานหน้า 3 จานหลัง 10 นะคะ ตัวเฟรมจะซ่อนสายมาสวยงามเลยนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการภาพนิ่งหรือข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0819259261 หรือแอดไลน์เบอร์ 0819259261 ได้เลยเช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ